เช้าที่สดใสแบบนี้ ดอกอัญชันหน้าบ้านกำลังบานสวยเลยค่ะ วันนี้มะลิจะชวนทุกคนมาทำเมนูที่ทั้งนุ่มฟู และสีสวยสบายตาไปด้วยกันนะ กะทิ พร้อมหรือยังจ๊ะ เราเริ่มจากคั้นสีน้ำเงินจากดอกอัญชันสดๆ กันก่อนนะคะ พอน้ำร้อนสัมผัสกับดอกไม้ สีน้ำเงินเข้มที่แสนมหัศจรรย์ก็จะค่อยๆ ละลายออกมาแบบนี้เลยค่ะ นำน้ำอัญชันสีสวยมาผสมกับแป้งข้าวเหนียวขาวๆ ค่อยๆ นวดให้เข้ากันจนกลายเป็นสีฟ้าพาสเทล ดูนุ่มนิ่มน่ากินจังเลยเนาะกะทิ ขั้นตอนที่เพลินที่สุดคือการปั้นค่ะ มะลิจะปั้นเป็นเม็ดกลมๆ เล็กๆ ขนาดพอดีคำ วางเรียงกันให้เต็มถาดแบบนี้เลย จากนั้นก็ตั้งหม้อกะทิหอมๆ ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความสดชื่น กลิ่นกะทิอุ่นๆ นี่แหละค่ะ คือความสุขของเช้าวันนี้ พอน้ำเดือดก็หย่อนบัวลอยลงไปเลยค่ะ ดูสิ พอน้องเริ่มสุก น้องก็จะค่อยๆ ลอยขึ้นมาทักทายพวกเราเต็มไปหมดเลย ขาดไม่ได้เลยคือไข่หวานค่ะ มะลิค่อยๆ ตอกไข่ลงในน้ำเชื่อมใสๆ ให้ไข่แดงยังเป็นยางมะตูมเยิ้มๆ สีส้มตัดกับสีฟ้าของบัวลอยได้ดีสุดๆ ตักบัวลอยสีฟ้าอัญชัน ราดกะทิข้นๆ ตามด้วยไข่หวานอีกลูก แค่มองก็อดใจไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ มาค่ะกะทิ มานั่งกินด้วยกันริมระเบียงนะ ลมพัดเย็นๆ กับขนมหวานอุ่นๆ ในมือ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วค่ะ แป้งนุ่มหนึบ กะทิหอมมัน และความหวานที่พอดีคำ มื้อนี้อิ่มเอมใจที่สุดเลยค่ะ ไว้มาทำขนมด้วยกันใหม่นะ